เครื่องปรับอากาศ hitachi เทคโนโลยีอัจฉริยะประหยัดพลังงาน เพื่ออีกระดับแห่งการพักผ่อน ด้วยเครื่องปรับอากาศ Hitachi SCENE CAMERA airsleep พร้อมดูแลคุณตลอดการนอนยามค่ำคืน และทุกช่วงเวลาระหว่างวันอย่างสดใส ประหยัดพลังงานยิ่งกว่าเคยด้วยกล้องคู่ scenecamera scenecamera ดูแลทุกคนภายในบ้าน กล้องตรวจจับภาพที่แม่นยำ ตรวจจับได้กว้างถึง 150 องศา สามารถตรวจจับภาพกิจกรรมและตรวจจับตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ พร้อมกล้องตรวจจับความร้อน ตรวจจับได้กว้างถึง 150 องศา สามารถตรวจจับความร้อน ตรวจสอบอุณหภูมิภายในห้องได้อย่างแม่นยำ เครื่องปรับอากาศ hitachi ให้คุณสบายทุกช่วงเวลาของการนอนหลับ เพียงกดปุ่ม scenecamera airsleep เครื่องปรับอากาศจะตรวจสอบอุณหภูมิรอบๆเตียง ส่งลมเย็นสบายให้พร้อมสำหรับการนอนหลับ airsleep จะปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น และปรับเข้าสู่ Silent Mode ลดเสียงเหลือ 19 เดซิเบล ให้คุณนอนหลับสบายไร้เสียงรบกวน ในช่วงเวลานอนหลับสนิท จะตรวจสอบว่าคุณร้อนหรือไม่ หากมีอุณหภูมิสูง บานสวิงจะปรับและส่งลมเย็นให้คุณหลับสบาย เมื่อระบบตรวจจับได้ว่าคุณตื่นนอน จะส่งลมเย็นให้คุณรู้สึกสดชื่น ในระหว่างวันที่คุณกำลังพักผ่อน scenecamera จะดูแลความเย็นสบายของทุกคนให้อย่างเหมาะสม พร้อมตรวจจับกิจกรรมของแต่ละคน โดยส่งลมเย็นไปให้คนที่ใช้พลังงานในการทำกิจกรรมมากกว่า และส่งลมเย็นไปให้คนที่อยู่ใกล้แสงแดดนานกว่า scenecamera สามารถตรวจจับจำนวนคนภายในห้องพร้อมส่งลมเย็นสบายอย่างเหมาะสม หากตรวจจับได้เมื่อไม่มีคนอยู่ในห้องภายใน 10 นาที ระบบจะเพิ่มอุณหภูมิเพื่อลดการใช้พลังงาน และจะปิดการทำงานอัตโนมัติ หากไม่มีคนอยู่ในห้องเป็นเวลา 1 ชั่วโมง และเมื่อตรวจจับได้ว่ามีคนกลับเข้ามาในห้อง ระบบจะเริ่มทำงานอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเทคโนโลยี All DC Inverter ช่วยให้คุณประหยัดพลังงานสูงสุดถึง 62% เมื่อเทียบกับระบบทั่วไป พร้อมที่สุดแห่งเทคโนโลยีอากาศสะอาด Stainless Clean ลดการสะสมฝุ่นภายใน เครื่องปรับอากาศ hitachi เย็นตรงจุดหลับสบายยิ่งขึ้น และนี่คือนวัตกรรมเพื่อการนอนหลับที่ดีที่สุด All DC Inverter scenecamera และ airsleep
Hitachi.